คุณอรุณรัตน์กับภาษาอังกฤษในร้านขายยา คุณอรุณรัตน์วัย 75 ปี อาศัยอยู่ในเมืองที่พลุกพล่าน เธอชอบทำอาหารไทยอร่อยๆ และดูแลสวนเล็กๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจ นั่นคือการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะเวลาต้องไปร้านขายยา วันหนึ่งคุณอรุณรัตน์รู้สึกไม่ค่อยสบาย เธอต้องไปร้านขายยาเพื่อซื้อยาแก้ปวด แต่เมื่อเธอเห็นป้ายยาภาษาอังกฤษ เธอก็ถอนหายใจ จะถามหายาที่ต้องการได้อย่างไรนะ ขณะเดินกลับบ้านคุณอรุณรัตน์เห็นป้ายประกาศที่ศูนย์ชุมชน คอร์สภาษาอังกฤษสำหรับผู้สูงอายุ เธอหยุดอ่านด้วยความสนใจ นี่อาจจะเป็นทางออกของฉันก็ได้นะ เธอคิด คุณอรุณรัตน์ตัดสินใจลงทะเบียนเรียน วันแรกในชั้นเรียน เธอได้พบกับคุณครูเล็กซี่ คุณครูมีรอยยิ้มอบอุ่น และพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกันที่ชัดเจน Hi everyone, welcome to our class. คุณครูเล็กซี่กล่าว คุณครูเล็กซี่เริ่มบทเรียนแรกด้วยคำทักทายและประโยคพื้นฐานที่ร้านขายยา Hello, how can I help you today? และ What are you looking for? คุณอรุณรัตน์ตั้งใจฟังและพยายามออกเสียงตาม บทเรียนถัดไปคือ การถามหายาแก้ปวด คุณอรุณรัตน์เรียนรู้ประโยค เช่น I need some pain relievers. Do you have anything for a headache? และ I have a stomachache. คุณครูเล็กซี่สอนคำศัพท์เกี่ยวกับอาการต่างๆ เช่น fever ไข้ cough ไอ sore throat เจ็บคอ คุณอรุณรัตน์จดบันทึกอย่างละเอียดในสมุดของเธอ พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกปริมาณยา และคำแนะนำการใช้ Take one pill twice a day. Apply this cream three times daily. และ Finish the entire course of medication. คุณครูเล็กซี่ชวนคุณอรุณรัตน์มาเล่นบทบาทสมมุติ คุณครูเป็นพนักงานร้านขายยา และคุณอรุณรัตน์เป็นลูกค้า How can I help you today, ma'am? คุณครูเล็กซี่ถามคุณอรุณรัตน์ตอบอย่างเขินๆ แต่ก็พยายามเต็มที่ I need something for a cough. คุณอรุณรัตน์ฝึกฝนการถามเกี่ยวกับผลข้างเคียง Does this medicine have any side effects? และการถามราคา How much is this? เธอเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งในชั้นเรียน คุณครูเล็กซี่ถามว่า Any questions? คุณอรุณรัตน์ยกมือขึ้นอย่างกล้าหาญ How do you say allergic reaction? คุณครูเล็กซี่ยิ้ม และชมเชยเธอ คุณอรุณรัตน์ยังฝึกการอ่านฉลากยาภาษาอังกฤษ เธอเรียนรู้ที่จะมองหาคำว่า dosage ingredients และ expiration date เพื่อความปลอดภัย ในที่สุด วันที่คุณอรุณรัตน์ต้องไปร้านขายยาก็มาถึง เธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่ก็จำบทเรียนทั้งหมดได้เธอเดินเข้าไปในร้านขายยาด้วยความมุ่งมั่น ที่เคาน์เตอร์ คุณอรุณรัตน์พูดกับพนักงานร้านขายยา Hello, I need something for a cold. Do you have any good recommendations? พนักงานยิ้มตอบ Sure, ma'am. We have a few options. พนักงานแนะนำยาแก้หวัดหลายชนิด คุณอรุณรัตน์ถามเพิ่มเติม What are the active ingredients และ Are there any side effects? เธอรู้สึกภูมิใจที่สามารถถามคำถามเหล่านี้ได้ คุณอรุณรัตน์เลือกยาที่ต้องการ และถามถึงวิธีการใช้ How do I take this medicine? พนักงานอธิบายว่า Take two tablets every 4 to 6 hours as needed. คุณอรุณรัตน์เข้าใจได้ทันที ขณะกำลังจะจ่ายเงิน คุณอรุณรัตน์เห็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งกำลังพยายามถามหายาแก้แพ้ด้วยภาษาอังกฤษที่ติดขัด คุณอรุณรัตน์จึงเสนอตัวช่วย Excuse me, can I help you? คุณอรุณรัตน์ช่วยอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังถึงยาแก้แพ้ที่เหมาะสม นักท่องเที่ยวขอบคุณเธออย่างมาก Thank you so much. You saved my day. คุณอรุณรัตน์รู้สึกอบอุ่นในใจ คุณอรุณรัตน์เดินออกจากร้านขายยาด้วยรอยยิ้มกว้าง เธอไม่เพียงแต่ได้รับยาที่ต้องการ แต่ยังได้ใช้ทักษะใหม่ของเธอช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย การเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริง ๆ ตั้งแต่วันนั้น คุณอรุณรัตน์ก็ไม่กลัวการสื่อสารภาษาอังกฤษอีกต่อไป เธอรู้ว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และทุกๆวันคือโอกาสใหม่ในการค้นพบสิ่งดีๆ ในชีวิต